การออกกำลังกายสำหรับหญิงตั้งครรภ์ไตรมาสที่ 3 การออกกำลังกาย ซื่อทานั่งเตะขา บริเวณกล้ามเนื้อที่ไส้ ขา สะโพก หลัง หน้าท้อง กล้ามเนื้อเป้าหมาย กลุ่มกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า กลุ่มกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง คำอธิบายท่า 1. นั่งบนเก้าอี้แบบบ่มีล้อ หลังตรง มือว่างสบายๆ หรือจับด้านข้างเก้าอี้ เพื่อเพิ่มความมั่นคง 2. เตะขาขึ้นลง สลับซ้ายขวา รักษาลำโตให้อยู่ในแนวตรงบ่เอียง 3. ทำจำนวน 10 ครั้ง นับเป็น 1 เซต พักระหว่างเซต 30 วินาที โดยทำทั้งหมด 3 เซต กรณีบ่สามารถทำท่าหลักได้ ให้ใส่ท่านั่งกระดกปลายเท้า โดยปฏิบัติดังนี้ 1. นั่งบนเก้าอี้แบบบ่มีล้อ หลังตรง มือว่างสบายๆ หรือจับด้านข้างเก้าอี้ เพื่อเพิ่มความมั่นคง 2. กระดกปลายเท้าขึ้นลง โดยที่ส้นเท้าติดพื้น สลับซ้ายขวา รักษาลำโตให้อยู่ในแนวตรงบ่เอียง 3. ทำจำนวน 10 ครั้ง นับเป็น 1 เซต พักระหว่างเซต 30 วินาที โดยทำทั้งหมด 3 เซต ประโยชน์ เสริมสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อขา และช่วยลดอาการล้าบริเวณกล้ามเนื้อได้หากทำเป็นประจำ